ขอหนึ่งพยางค์ค่ะ
หน้าบานค่ะ
ฮะ
หน้าบาน
น้ำบาน
แกมันสองพยางค์ตอบไปตอบไปตอบไปเอาพยางค์เดียวเอาพยางค์เดียวเจ๊ตอบใหม่เดี๋ยวนี้เลย
บานค่ะ
บาน อุ้ย เมื่อกี้ยังสวยอยู่เลยอ่ะ
หน้าบานเองดูดีนะที่บาน
บูลลี่หมดสังขารนะครับโรงเรียนบ้านสร้างหนึ่งร้อยบาทอ่ะโรงเรียนต่อไปยกมือ
นั่นนะเสื้อสีน้ำตาล
เสื้อเสื้อสีน้ำตาล
อ๋อทาโพทาโพ
ข้าวโพ
ทัพโพทัพโพ
โพ
ทัพโบ
เนี่ยสีน้ำตาลชมพู
อ่าผิดใดๆหนูสามารถพูดได้เอาให้เจ็บที่สุด มาเลยค่ะเปิดไมค์เจ๊
แม่โพย
เบโวย เอาทัพโพอยู่ใส่เดี๋ยวนี้ ไหนอะ
น่าดีนะ
อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาอะ
ว่า
เออ
เออเขา
โพ
ทาโพทาโพยกมือเมื่อกี้เห็นยกมือแต่ไม่ตอบอ่ะ
ยกมือ
ไม่แต่เมื่อกี้ข้างบนวิโรจน์อะไรนี่ก็ยกมือนะ
มีลูก
อ่ะถ้างั้นให้บิโรตอบนะ
วิโรจน์ข้างบนเลย
โรงเรียนอะไรเนี่ยใช่ไหมเสื้อสีสีเหลืองอยู่ตรงกลางแล้วมีสีชมพูสีขาวอยู่ข้างๆโรงเรียนเลยครับ
ข้าวโพ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วอาจจะตอบไหมจ๊ะ นิ่งกิ๊บ
หนีแล้วหนี
ลบ
โอ้โห
ไว้
ทำร้ายจิตใจเราหักไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ไม่สมส่วนค่ะ
หลอกลวงอ่ะใจร้าย
ฮะ
ไม่สมส่วนค่ะ
ไม่สมส่วนมันสามพยางค์พุ่นมันสามพยางค์พุ่นมันเตลิดแล้วสามพยางค์แล้วมันไม่ได้ก็เขาบอกว่าพยางค์เดียวไงแก เอาใหม่หนึ่งพยางค์ให้เวลาตอบห้าวิเร็วๆ
เด็กมันช้าโรงเรียน เด็กเขาไม่ค่อยดี
เอาพยางค์เดียวพยางค์เดียว
มาแล้ว
กำลัง
เราเราจะนอนรอไหมครับขอขอขอหมอนด้วยนะครับขอหมอนด้วย
ปรึกษาหาคำที่เบาที่สุดจะดูแล้ว
อ่ะงั้นขออนุญาตเลยนะครับวีโรจจ๋า ฮะ ท่ามะกะสังใช่ไหมครับ ท่ามะกะสังใช่ไหมอ่าขอหนึ่งพยางค์ค่ะมาเลยค่ะ
ดำค่ะ
ดำ
ว่าไม่ที่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมายถึงว่าผู้หญิงคนนั้นนะไม่ได้หมายถึงว่า ดำก็ได้อะแล้วแต่นะครับก็มันแล้วแต่คนจะมองอะแบบนั้นเขาเรียกว่าดำแบบนี้คือเรียกว่าขาวๆใสๆนะครับโอเค อ้าวได้กี่โรงเรียนละ
อีกโรงนึง
อีกหนึ่งโรงเรียนได้ยังท่าโพจ้า ท่าโพได้ยังเอ่ย
น่าน้องเสื้อม่วง
ไปแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้
อ๋อไอ้สารจิต
น้องเสื้อม่วงยกไปแล้วสารจิตครับท่าโพมายังจ๊ะ ได้ยัง ไม่มาจริงๆเลยนะครับอ้าวโรงเรียนอื่นมีไหมครับมีไหม
ม่วงไหมอ่ะ
ส้มม่วงยังไม่มา
โทรตามโทรตาม
อ่าสรุปแล้วนะครับตอนนี้เราได้แค่
ครับผม
ไม่ให้ไม่ให้ ถ้าถ้าโพตอบไม่ได้นะครับถ้าโพผิดกติกานะครับครูพยายามบีบไก่แล้วนะครับนักเรียนก็ไม่ยอมหยุด นะครับอ่านะครับอ่ะ ทีนี้เด็กๆครับกิจที่ครูให้นักเรียนทำครูกำลังจะบอกนักเรียนครับว่า ในสถานการณ์บางสถานการณ์เนี่ยเราอ่ะเป็นคนเฉยๆเราอ่ะไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเลยแค่อีกคนนึงอ่ะมองเห็นก็เห็นละว่าเราอ่ะมีทั้งบางคนมองเราในแง่ดีบางคนมองเราในแง่ ลบนะครับอันนี้เป็นลักษณะของการที่คนอื่นเขาจะมองเราแต่สิ่งหนึ่งครับที่ครูอยากจะพูดนักเรียนทุกคนควรจะต้องมองเห็นคุณค่าของตัวเองทีนี้ครูลองย้อนกลับไปถามนักเรียนบ้างครับว่าในฐานะที่เราเป็นนักเรียนคนหนึ่งในชีวิตนี้ เคยมีใครบูลลี่เราไหมรู้จักคำว่าบูลลี่ไหมครับ รู้จักไหมครับถ้ารู้จักโอเค รู้จักเนาะบูลลี่แปลว่าอะไร ใครตอบครูได้หนึ่งร้อยบาท
แปลว่าแกล้งแบบแกล้ง
ห้า
การล้อเลียน
ชอบชอบชอบ
แกล้งเหยียดอะไรเงี้ย
เยี่ยม
เรียกเรียก
อ่าคนนั้นตอบถูก
เขาคนบ้านซ่านผู้
มันสร้างมัน
เขียว
ผู้หญิงที่อยู่ในในดงสีเขียวเรามีขอบสีฟ้าแล้วก็แมสสีฟ้าเขียวใส่เสื้อสีเขียวคอสีเหลืองอะค่ะ
น้ำมนต์
เออ
บันซาน